เรื่อง ผู้ปรารถนาวิวัฏฏะ ว่าด้วย อุโบสถกรรม ในวันอุโบสถวันหนึ่ง หญิงประมาณ500 คน ในนครสาวัตถี เป็นผู้รักษาอุโบสถ ได้ไปสู่วิหาร นางวิสาขาเข้าไปหาหญิงแก่ๆในพวกหญิงเหล่านั้น แล้วถามว่า แน่ แม่ทั้งหลาย พวกท่านเป็นผู้รักษาอุโบสถเพื่ออะไร หญิงแก่เหล่านั้นตอบว่า พวกฉันปรารถนาทิพยสมบัติ จึงรักษาอุโบสถ เมื่อถามพวกหญิงกลางคน หญิงเหล่านั้นตอบว่า พวกฉันรักษาอุโบสถ ก็เพื่อต้องการพ้นจากการอยู่กับหญิงร่วมสามี เมื่อถามพวกหญิงสาวๆ พวกเขาตอบว่า พวกฉันรักษาอุโบสถ เพื่อต้องการได้บุตรชายในการมีครรภ์ครั้งแรก เมื่อถามพวกหญิงสาวน้อย พวกเขาตอบว่า พวกฉันรักษาอุโบสถ เพื่อต้องการไปสู่สกุลผัว แต่ในวัยสาวๆ นางได้ฟังถ้อยคำแม้ทั้งหมดของหญิงเหล่านั้นแล้ว ก็พาพวกเขาไปสู่สำนัก พระศาสดากราบทูลความประสงค์ของหญิงเหล่านั้นตามลำดับ พระศาสดาทรงสดับคำนั้นแล้วตรัสว่า วิสาขา ธรรมดาสภาวะธรรมทั้งหลาย มีชาติเป็นต้นของสัตว์เหล่านี้ เป็นเช่นกับนายโคบาลที่มีท่อนไม้ในมือ ชาติส่งสรรพสัตว์ไปสู่สำนักชรา ชราส่งไปสู่สำนักพยาธิ พยาธิส่งไปสู่สำนักมรณะ มรณะย่อมตัดชีวิต ดุจบุคคลตัดต้นไม้ด้วยขวาน แม้เมื่อเป็นอย่างนั้น ปวงสัตว์ยังไม่ปรารถนาวิวัฏฏะ คือการพ้นจากทุกข์ พระนิพพาน มัวแต่ปรารถนาวัฏฏะเท่านั้น ดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงตรัสพระคาถานี้ว่า นายโคบาลย่อมต้อนโคทั้งหลายไปสู่ที่หากินด้วยท่อนไม้ ฉันใด ชราและมัจจุคือความตาย ย่อมต้อนอายุของสัตว์ทั้งหลายไปฉันนั้น ในการจบเทศนา ชนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล